สวยมากแปลกตามาก ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ เราจะไปเที่ยวบางปะอินกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงประตู 4 ค่ะ ซื้อตั๋วด้านนี้นะคะ นี่รถออก 7:30ค่ะ ไปอยุธยา เอ้ย ไปบางปะอิน บางปะอินค่ะ 2 ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่รถออกเวลา 7:30ค่ะ จะไปถึงบางปะอินเวลา 8:24 วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวบางปะอินกันค่ะ คนละ 20 บาทค่ะ เรากำลังจะไปบางปะอิน ตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟบางปะอินแล้วค่ะ ตอน 8 โมงเช้าค่ะ ไปกันเลย เรากำลังจะเดินไปพระราชวังบางปะอินกันค่ะ ก็จะเดินไปตามทางนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณประตูหน้าวังพระราชวังบางปะอินแล้วนะคะ ทางเดินใกล้ๆข้างประตูกำแพงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวบางปะอินค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปชม Wat Niwet Thammaprawat ราชวิหารค่ะ นี่เป็นวัดที่ข้างในจะเป็นเหมือนคล้ายๆโบสถ์นะคะ แล้วเราต้องนั่งกระเช้าข้ามไปฝั่งนู้น นี่กระเช้าคลาสสิกมาก กระเช้าเรานั่งฟรีค่ะ แล้วเราก็จะไปหยอดตู้ทำบุญเอาฝั่งนู้นนะคะ จะนั่งได้ไม่เกิน 10 คนค่ะ แล้วก็จะมีพระสงฆ์คอยควบคุมอยู่ด้านบนค่ะ เห็นไหมตรงข้างบนนู้นจะมีพระสงฆ์คอยควบคุมกระเช้า แล้วก็มีศาลา ศาลามันจะเข้ากับกระเช้ามากสีเดียวกันเลย ขาวแดงสวยตัดกัน ตอนนี้เรารอขึ้นกระเช้าค่ะ ตื่นเต้นจะได้ขึ้นกระเช้า กระเช้าแบบโบราณเลยนะ ก็นั่งกระเช้าข้ามไปฝั่งนู้น ลมเย็นดี เราเข้ามานี่ทำบุญ ค่าไฟฟ้ากระเช้า ที่ จะมีกุฏิพระริมน้ำมีสีชมพู มันจะมีรถกอล์ฟนี่นั่งรถกอล์ฟไปกัน นี่โบสถ์สีชมพูกุฏิพระสงฆ์ ตอนนี้เราถึงหน้าโบสถ์ Wat Niwet Thammaprawat แล้วค่ะ นี่ พาเข้าไปชมกัน เข้ามาในบริเวณวัดเราก็จะตื่นตาตื่นใจมาก เราจะเห็นโบสถ์นี่เป็นรูปเหมือนโบสถ์คริสต์เลยค่ะ สวยงามคิดมองมาคิดว่าเป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์แต่ข้างในเป็นพระพุทธรูปค่ะ นี่ สวยมากแปลกตามาก วัดนี้สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะคะ เป็นสไตล์ยุโรปอิตาเลียนค่ะ ให้ช่างอิตาเลียนเป็นคนสร้างค่ะ แล้วก็ท่านให้สร้างไว้สำหรับเมื่อท่านมาพักที่พระราชวัง Bang Pa-in แล้วมาทำบุญที่นี่ค่ะ เป็นวัดใกล้ๆพระราชวัง Bang Pa-in แล้วก็จะเห็นพระพุทธรูป สวยมาก มีซุ้มเหมือนกับเป็น ไม้กางเขนศาสนาคริสต์เนี่ย แล้วก็กระจกสีชมพูกระจกหลากหลายสีมาสวยงามมากโคมไฟ เราจะเห็นข้างบนโบสถ์นะเป็นรัชกาลที่ 5 โอ้ที่วัดนี้เครื่องสังฆทานเครื่องทำบุญสวยมากค่ะนี่ปิ่นโต ปิ่นโตทำบุญน่ารักมาก ตรงนี้คือพลับพลาที่ประทับของรัชกาลที่ 5 ค่ะ เวลาท่านเสด็จมาทำบุญท่านก็จะมานั่งประทับตรงนี้นะคะ สาธุ นี่ด้านนี้ก็เป็นพระคันธราชสำหรับขอฝนเรามาไหว้ พระคันธราชกันค่ะ ต้นโพที่รัชกาลที่ 5 มาปลูกไว้ค่ะ เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2420 ค่ะ โห ตอนนี้ต้นใหญ่โตมาก สาธุ มาไหว้บูชาพระพุทธปฏิมากรกันค่ะ ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชาคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเสียสละสั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏพร้อมกับพระธรรมและพระอริยสงฆ์ขอตั้งสัจจาธิษฐาน โดยอานิสงส์ผลแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานแม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิด ตรงนี้เป็นสุสานสวนหินของตระกูลดิศกุล อนุสรณ์นะคะ ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงนุภาพนะคะ เป็นสุสานของท่าน แต่งเป็นสวนเป็นหินนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ สาธุที่บรรจุอัฐธาตุ ผู้เป็น บุรุษการี พระมารดานะ สาธุสาธุ เสาไฟเป็นรูปหงส์งดงามมาก อยู่ด้านบน แล้วก็มียอดฉัตรอยู่ข้างบนด้วย วัดนี้เงียบสงบและสวยงามมากค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ลมเย็นมาก อากาศดีมากค่ะที่นี่ น่ามาไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับโบสถ์สถาปัตยกรรมที่สวยงามด้านหลังเรา คือดีมากๆ บริเวณใกล้ๆกระเช้าที่นั่งข้ามฝั่งมานะคะ เราก็จะเจอกับร้านกาแฟค่ะ คาเฟ่ ศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์มีชีวิต รัก Bang Pa-in ประภาคารเกาะบ้านเลน ประภาคารเกาะบ้านเลน แล้วเราก็มาเจอคาเฟ่บรรยากาศริมแม่น้ำค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งสบายๆให้นั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เดี๋ยวมากิน coffee แล้วก็ขนมอร่อยๆกันค่ะ รัก Bang Pa-in คาเฟ่ เค้กน่ากินมาก เค้กกาแฟอัลมอนด์บลูเบอร์รี่ หม้อแกงเผือก บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าประภาคารค่ะ เป็นที่ที่รัชกาลที่ 5 นะคะทรงขึ้นไปส่องกล้องทางไกลบนยอดนู้นค่ะ แล้วก็มองชมทิวทัศน์อาณาเขตแม่น้ำ แล้วก็พื้นที่ Bang Pa-in ตรงนี้ค่ะ เป็นหอส่องกล้องค่ะ นี่ตรงนี้จะมองเห็นว่าเป็นมุมของแม่น้ำพอดีเลยค่ะ มุมส่องกล้องตรงนี้เราจะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยากว้างไกลมากเลยค่ะ เป็นมุมที่ดีมากๆ และตรงนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันค่ะ Bang Pa-in ถึงแล้วค่ะ พระราชวัง Bang Pa-in เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวังเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากันค่ะ ที่นี่ห้ามบันทึกภาพวิดีโอ เราจะถ่ายรูปสวยๆของพระราชวังบางปะอินมาฝากทุกคนค่ะ พระราชวังบางปะอิน สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเป็นที่ประสูติของพระองค์ ใช้เป็นสถานที่ประทับแรมพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา จนเสียกรุงครั้งที่สองถูกทิ้งร้างเอาไว้ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 4 ได้เริ่มมีการบูรณะ และรัชกาลที่ 5 ทรงให้บูรณะครั้งใหญ่ มีการสร้างพระที่นั่งและพระตำหนัก เพื่อใช้เป็นที่รับรองแขกจากต่างประเทศ และงานเลี้ยงต่างๆ จุดถ่ายรูปที่สวยงาม พระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์กลางสระน้ำ และพระที่นั่งวโรภาสพิมาน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมวัดนิเวศธรรมสถาน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยววัดค่ะ ที่อันซีนมากๆเลยค่ะ ภายในวัดมีพระอุโบสถเป็นรูปโบสถ์ค่ะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ อันซีนมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่นี่บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ